โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaPa Nano วันนี้เราจะมารีวิวถุงโชคดี Adidas เหมือนเคยนะครับ จะบอกว่าปีนี้เนี่ยมีความสับสนวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของการวางจำหน่ายถุงโชคดีนะครับ อย่างที่เราทราบกันก็คือจะวางขายในช่วงปีใหม่ใช่ไหม แต่ว่าปีนี้มาแปลกครับ Adidas เนี่ยวางขายตั้งแต่ช่วงคริสต์มาสเลย แต่สุดท้ายเราก็มาจนได้ครับ ซึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าที่เราได้มาเนี่ยจะเป็นไงบ้างนะ โดยถุงโชคดีใบแรกที่เราได้มาเนี่ยก็คือเป็นถุงโชคดีที่ขายที่โตเกียวนะครับ เรามาดูข้างในกันครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง กระเป๋าเป้สวยใช้ได้เลยครับ โอเค เรามาดูกันว่าข้างในกระเป๋าเป้นี้มีอะไรกันบ้างนะ จะคุ้มราคา หนึ่งหมื่นแปดร้อย เยนหรือเปล่า เริ่มต้นเลยเนี่ยกระเป๋าเป้ใบนี้ก็มีราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนนะครับ เฉพาะก็ตัวกระเป๋าเป้นะยังไม่รวมถึงของข้างในเลยนะครับ อ้าวรอบไปแล้วเนี่ย สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนนะ เรามาดูข้างในกันโอเค นี่ชิ้นแรกครับ เป็นกางเกง กางเกงวอร์ม นี่ ลายนี้ นี่ ราคากางเกงตัวนี้อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ เยน ราคากางเกงตัวนี้นะ สีเทา ก็มีลาย ตัวนี้ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนนะครับ มีตัวแรกนะ โอเค มาดูตัวต่อไปกัน อืม ตัวต่อไปครับ เป็นแจ็คเก็ต ลายเดียวกับกางเกงวอร์มเมื่อกี้คือเข้าชุดกันแหละ เป็นเสื้อแจ็คเก็ต มีฮู้ด เป็นชุดเดียวกันกับกางเกงเมื่อกี้นะครับ มาดูราคากัน ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนนะครับ สำหรับเสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้นะ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยน สองตัวนี้ก็เกินราคาถุงโชคดีไปแล้วแหละ เฉพาะ เฉพาะเสื้อกับกางเกงชุดนี้ แล้วก็กระเป๋าเนี่ยตอนนี้เกินราคาไปแล้วครับ ที่เหลือมาดูกันว่ามีอะไรต่อนะ ตัวนี้ สีเทาเหมือนเดิมครับ เป็นกางเกงขาสั้น นี่ ราคาอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ เยน สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ เยนครับ ราคาตัวนี้ อ่ะ ต่อไปครับ <coughs> นี่ครับ เป็นเสื้อยืดนะ ราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เยน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เยนนะ เสื้อตัวนี้ อ่ะ ต่อไปครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ครับ เป็นเสื้อแจ็คเก็ต นี่สี กรมท่านะครับเสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้เสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้อยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนครับตัวนี้นะ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยน สุดท้ายครับ กางเกงเข้ากับชุดสีกรมท่าเมื่อกี้นะเป็นกางเกงวอร์มครับครับราคาที่บอกเมื่อกี้เนี่ย แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนเนี่ยก็คือเป็นชุดเสื้อวอร์มกับกางเกงนะครับเรียบร้อย อ่ะโอเคสำหรับใบนี้นะราคา หนึ่งหมื่นแปดร้อย เยนนะครับ ราคาของเนี่ยน่าจะเกินไปประมาณเท่ากว่าเลยแหละเดี๋ยวเราจะสรุปไว้ให้ที่หน้าจอนะว่าทั้งหมดแล้วเนี่ยของมูลค่าของทั้งหมดที่เราได้มากับถุงโชคดีหนึ่งใบเนี่ย เป็นเท่าไหร่นะครับคุ้มขนาดไหนก็คำนวณเอาเองละกัน โอเคครับมาเริ่มที่ใบต่อไปกันนะครับซึ่งคราวนี้ขอรีวิวรวดเดียวสองใบเลยแล้วกันเพราะว่าสองใบนี้เราได้มาพร้อมกันแล้วก็ รูปแบบเนี่ยคล้ายๆกันนะครับโดยสองใบนี้เนี่ยเราได้มาช่วงปีใหม่พอดีเลยเป็นช่วงวันที่สองซึ่งเป็นการซื้อตรงวันของที่ขายถุงโชคดีปกติแล้วนะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าต่อไปเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนปีนี้อีกหรือเปล่านะในปีถัดไปยังไงก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันนะครับถ้าเกิดเราได้ข้อมูลมาโอเคนี่ครับสองใบ โอเคนี่ครับสองใบนี้ สองใบนี้นะครับราคา สองหมื่น เยนนะครับเราได้มาจากโอไดบะนะครับซึ่งของข้างในเนี่ยเขาใช้คำว่า เป็นของผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้หรือใช้คำว่ายูนิเซ็กนะครับก็คือสามารถใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลยเรามาดูกันว่ารูปแบบจะเป็นไงบ้างนะโอเคขอเริ่มที่ถุงนี้ก่อน ดูซิว่าข้างในจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ปื๊ด ขออนุญาตวางข้างล่าง โอเค ชิ้นแรกนะครับเป็นเสื้อแบบนี้เลยสี เลือดหมู นะครับความหนาใช้ได้เลยไปดูราคากัน ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยน เสื้อตัวนี้นะ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนครับอ่ะดูตัวต่อไปกันครับ ตัวนี้ นี่ก็คือใส่ไว้ใส่ข้างนอกนะมันเหมือนแจ็คเก็ตแต่เป็นแจ็คเก็ตแขนแขนกุดนะครับราคาเสื้อตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน เยน หนึ่งหมื่นสามพัน เยนนะสำหรับแจ็คเก็ตตัวนี้ <laughs> อย่าลืมนะครับว่าถุงโชคดีใบนี้เนี่ยเราราคาที่ สองหมื่น เยนนะครับ ตอนนี้สองชิ้นก็น่าจะเกินแล้วแหละ <laughs> อ่ะเรามาดูกันต่อไปครับว่าข้างในมีอะไรอีก โอเคตัวต่อไปครับเป็นเสื้อยืด นี่เป็นเสื้อยืดนะครับเออ เมื่อเสื้อยืดธรรมดานะนี่ เป็นเสื้อยืดนะครับข้างหลังมีลายสกรีนอย่างนี้ด้วย เป็นรุ่นรองเท้า นะครับราคาเสื้อตัวนี้อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ เยนครับ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ เยนสำหรับเสื้อตัวนี้นะ ต่อไปครับ เป็นเสื้อยืดครับ แบบนี้ ก็ เนื้อผ้าก็ดูโอเคนะดูน่าจะใส่สบายอยู่ครับราคาเสื้อตัวนี้อยู่ที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ เยน สี่พันสองร้อยเก้าสิบ เยนครับ โอเคต่อไปครับ เป็นกางเกง ว้าว เนื้อผ้าดีน่าจะใส่แล้วอุ่นมากครับกางเกงตัวนี้ ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนครับ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยน ดูใส่สบายมากโอเค ชิ้นสุดท้าย เป็นเสื้อแจ็คเก็ตครับซึ่ง เข้าคู่กับ กางเกงตัวเมื่อกี้เลย เนื้อผ้ามันจะเป็นแบบไม่ใช่มันๆนะครับเป็นเนื้อผ้าแบบ เป็นผ้าธรรมดาแต่ว่าจะใส่แล้วน่าจะมีความอุ่นอยู่ โอเคราคาอยู่ที่ ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนครับแจ็คเก็ตตัวนี้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยน โอเคหมดแล้วสำหรับถุงโชคดีราคา สองหมื่น เยนนะครับเดี๋ยวเราจะรวมไปที่หน้าจอนะว่าราคาทั้งหมดของของในถุงเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่กัน นะครับอ่ะต่อไปเรามาดูอีกถุงหนึ่งนะครับที่เราซื้อมาพร้อมกันข้างในจะเหมือนกันหรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูกันครับ <coughs> นี่ข้างนอก ลักษณะเหมือนกันเลย โอเค นี่ข้างนอกลักษณะเหมือนกันเลยครับเดี๋ยวมาดูข้างในกัน เปิดมาก็เห็นความแตกต่างแล้วครับชิ้นแรกที่หยิบมาได้นะครับ เป็นกระเป๋านะครับ กระเป๋าเป้ แบบนี้เลย ราคากระเป๋าเป้ใบนี้อยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ เยนครับ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ เยน ชิ้นแรกนะ อ่ะอันนี้เหมือนกันเหมือนกับตัวเมื่อกี้เลย เหมือนกันเลยนะครับราคาก็เท่ากัน เสื้อยืดสีเขียวเหมือนถุงเมื่อกี้เดี้ยเลย ต่อไปครับ เสื้อยืด สีดำเหมือนกันเลย โอเค ตัวนี้เป็นกางเกงสีน้ำเงินนะครับ เหมือนกับถุงเมื่อกี้เด๊ะเลย โดยรวมเนี่ยสรุปแล้วกันนะครับ โดยรวมเนี่ยก็คือแทบจะมีของเหมือนกันเลย จะมีความแตกต่างกันนิดนึงก็คือโอเค ของแตกต่างระหว่างสองใบก็คือตัวนี้ครับ เสื้อ กับกระเป๋า ส่วนตัวผมว่ากระเป๋าน่าจะคุ้มกว่านะ แต่ว่าดูราคาแล้วเนี่ย ราคา เจ็ดพันสี่ร้อย กับ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยน ต่างกัน ห้าร้อย เยนได้นะครับ นี่คือความแตกต่างกัน ก็อย่าคิดว่าแต่ละใบจะจะเหมือนกันนะ เขาก็จะมีความแตกต่างกันบ้างยังไงก็ ไปลุ้นกันได้ครับ โอเค คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับ ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ